สวัสดีพระอาทิตย์ดวงกลม สวัสดีสายลมเย็นใจ สวัสดีคุณแม่ข้าวปุย สวัสดีฟ้าหน้าสดใส ภูเขาสวัสดี ป่าใหญ่ดอกไม้สวัสดีใบหญ้าสายน้ำสวัสดีฝูงปลา พวกเรามา สวัสดีกัน
สวัสดีตอนเช้าค่ะ ขบวนการฟันน้ำนมคนไหน สดใส ร่าเริง เบิกบาน แข็งแรง ให้ยกมือขึ้น แล้วก็ใส่หูกระต่ายชุบ
ว่องไวมีหูกระต่ายอยู่แล้ว ขอกระโดดขาเดียวแทนละกันนะครับ ดึงดึงดึง ใส่หูกระต่ายชุบ แล้วก็กระโดดขาเดียว ดึงดึงดึงไปหาเพื่อนใหม่ของเรา ไม่ใช่คนอื่นคนไกลครับ คราวนี้เป็นเพื่อนที่มาจากบ้านเกิดของผมเอง
งั้นพวกเราก็ ชุบแล้วก็กระโดดดึงดึงดึงไปหาพวกเขากันเลยค่ะ